ในการทำการเกษตรอินทรีย์ตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็มีปัญหาเรื่องของตลาด ตอนนี้เรามีตลาดมากมาย แต่ปวดหัวเรื่องไม่มีผลผลิตได้เพียงพอกับความต้องการของตลาด อย่างโควิดที่ผ่านมาไม่สามารถจะทำอะไรกับนักเกษตรอินทรีย์ได้เลย นักเกษตรอินทรีย์ก็มีหน้าที่ปลูกปลูกปลูกอย่างเดียว มีผู้ต้องการใช้ต้องการรับประทานอยู่เหมือนเดิม ก่อนที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยป้าแจงเป็นครูสอนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรเพชรบูรณ์ แล้วก็สอนทางด้านพืชศาสตร์ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้นะคะไม่มีคำว่าอินทรีย์ค่ะ เป็นเคมีล้วนๆเลยค่ะ พื้นที่บนเขาค้อเนี่ยมันเป็นพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลสูงมาก เป็นที่ต้นน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่สะอาด เป็นพื้นที่คลีน ถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่จะช่วยตรงนี้ได้ก็คิดว่าน่าจะเริ่มต้นทำพอใจมากเลยค่ะ คือคุณภาพขิงได้ขนาดนี้เราดีใจมาก ในการปลูกขิงเราก็ใช้ศาสตร์พระราชาตรงที่ว่าการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชทำให้ดินร่วนซุย สร้างบ้านให้จุลินทรีย์อยู่ ในแปลงทดลองนี้เราจะทำประมาณ สาม ปี แต่ปีนี้ถ้าหากว่าได้คำตอบ เราก็จะขยายผลที่ได้นะคะไปสู่เกษตรกร ว่าสามารถที่จะปลูกขิงโดยไม่ใช้สารเคมีเลย สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ แล้วก็ขิงออร์แกนิกเป็นที่ต้องการของตลาดมาก ราคานี่แตกต่างกันมากเลยนะคะ ขายได้ถึง สาม เท่าถึง ห้า เท่าจากราคาขิงที่ปลูกด้วยเคมี
ตำแหน่งสุดท้ายเลยก็เป็นผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มาเห็นเรื่องของปัญหาสุขภาพประชาชนเนี่ยอัตราการตายด้วยโรคมะเร็งเนี่ยเยอะสาเหตุส่วนใหญ่ มาจากการใช้สารเคมี ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าในลักษณะแบบนี้เราน่าจะมาอยู่เบื้องหลังของการส่งเสริมสุขภาพเขาไหมเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคเขาไหมก็เลยมาลองทำเกษตรมาเป็นเกษตรกรเองก่อน ตื่นเช้ามาเนี่ยเรามาเดินดูพืชผักของเราเนี่ยเห็นสีเขียวมีหยดน้ำเกาะอยู่เนี่ยรู้สึกสดชื่นละมันมีความสุขอะมันมีความสุขขึ้น
ไผ่พวกนี้มันประโยชน์มันเยอะหน่อเราก็ทานได้ขายได้ลำมันเราก็ไปทำเฟอร์นิเจอร์เรามีฝีมือทางนี้ เป็นแนวกันชนจากข้างๆที่เขาใช้สารเคมีฆ่าทั้งดินมันฆ่าทั้งคนนะครับเคมีเมื่อก่อนผมเป็นเคมีมาก่อนคือทำข้าวโพดหักลบกบนี่แหละครับผมได้กำไรสี่ร้อยบาทลงทุนไป สามหมื่น กว่าบาทก็พอดีกับอาจารย์แจงแกก็เข้ามาชวนผมว่าเออลุงเปยอยู่อย่างนี้ตายนะลุงเปยต้องเลิกเคมีแล้วก็มาทำอินทรีย์กันดีกว่าเรามาจับกลุ่มกันเรากินเองปลอดภัยคนอื่นที่กินกับเราก็ปลอดภัยด้วยภูมิใจตรงนี้
ก็รุ่นลูกเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นลูกสาวในกลุ่ม อาจารย์แจงที่เป็นหัวหน้ากลุ่มก็จะประสานงานเรื่องของตลาดว่าตลาดต้องการพืชผักตัวไหนที่ไหนแล้วเราต้องผลิตอะไร
ไม่มากเหมือนแต่ก่อน
แสดงว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้ดีขึ้น การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่เราใช้อยู่ก็คือการรับรองแบบมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะมาดูแลแปลงของแต่ละคน สลับกันไปตรวจต้องไม่อลุ่มอล่วยกัน ดูตามเกณฑ์ เกณฑ์เหล่านี้จะอิงการประเมินมาตรฐานไอฟมการรับรองมาตรฐานของยุโรป แล้วก็มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเป็นจุลินทรีย์พื้นฐานที่เราจะต้องทำ
เราไม่มีประสบการณ์ในการปลูกพืชมาก่อนเลย ก็เลยต้องอาศัยทางกลุ่ม ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอาจารย์ เอาสิ่งที่เราค้นคว้าเนี่ยเอาไปช่วยเหลือในกระบวนการกลุ่ม พอทำไปสักระยะหนึ่งเห็นว่าเอ๊ะมันน่าสนใจน่าที่จะทำแล้วก็น่าที่จะเป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มเกษตรกร เขาสามารถทำแบบไม่ต้องพึ่งสารเคมีได้ ก็เลยลาออกมาเต็มตัวเลย
มีความสุขมาก เราขายตามที่เราคิดว่าเราพอใจเราคุ้มทุนผู้บริโภคก็พอใจ คือเรารู้ศักยภาพตัวเรา เรารู้ความต้องการของตลาด คือเราไม่ได้ปล่อยเพื่อนโดดเดี่ยว เรามีความอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน